สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็น อีเวนต์นะครับของ Saga Frontier ภาค สอง นะครับ ครบรอบวันวางจำหน่ายนะครับ โดยที่จะเป็นแบนเนอร์ ยู ดี เอ็กซ์ นะครับ Misty นั่นเองนะครับ โดยจะมีตัวละครทั้งหมด สาม ตัวละครด้วยกันนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส Channel เช่นเคยนะครับ ครับ เราก็จะมาเริ่มจากตัวละครตัวแรกนะครับ ตัวละครมิสตี้นะครับ ตัวละครมิสตี้นั้นเป็นตัวละครสายหมัดนะครับ ประเภท ที่ใช้เวทมนต์เป็นหลักนะครับ ก็จะใช้หมัดเวทนะครับผม โดยที่ค่า base status ห้าสิบ จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ค่า Attack อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังแม่นยำอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่า speed เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเวท หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันเวท หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความรัก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าเสน่ห์อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงท่าโจมตีของตัวละครมิสตี้นะครับ ท่าแรกนะครับ Grand Bash นะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มประเภททุบนะครับ rank C บี พี เจ็ด ลดได้ สอง เหลือ ห้า ท่าที่สอง Falling Star นะครับ เป็นท่าโจมตี บี พี แปด ลดได้ สอง เหลือ หก นะครับ เป็นท่า rank A เมื่อโจมตีเป็นท่าโจมตีประเภทฟันแล้วก็แทง เป็นการโจมตีเมื่อโจมตีจะสุ่มออกการโจมตี หนึ่งถึงสอง ครั้งที่เป็นท่าแรง A ต่อไปจะเป็นท่าที่สามนะครับ Big Bang Star นะครับ เป็นท่าแรง โฟร์ เอส นะครับ เป็นท่าประเภททุบ ขอขออภัยครับ เป็นท่าโจมตีประเภทฟันแล้วก็แทงนะครับ เป็นท่า เอ่อ ที่ออกระยะไกลทางอ้อมนะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทฟันแล้วก็แทง เมื่อใช้แล้วนะครับ ก็จะส่งผลให้นอกจากตัวเองนะครับ จะเพื่อนๆในปาร์ตี้จะเสีย เอช พี อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็คือข้อเสียของท่านี้นะครับ ต่อไปจะพูดถึง ability ของตัวละคร Misty นะครับ ability ที่หนึ่งนะครับ เมื่อทำการจบการ turn จะฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวเองเล็กน้อย แล้วก็บวก บี พี ให้กับตัวเองบวกหนึ่ง แล้วก็เพิ่ม โอ ดี Gauge ให้กับตัวเองเล็กน้อยนะครับผม Ability ที่ สอง เมื่อทำการ turn จะเพิ่ม Moral Up ให้กับตัวเองปานกลางมีผล หนึ่ง turn แล้วก็เพิ่มค่าพลังเวทมนต์ให้กับตัวเองปานกลางนะครับ และ Ability ที่ สาม นะครับ เมื่อโจมตีเพิ่ม damage สูง เมื่อทำการต่อสู้ทุก turn คี่นะครับ จะทำการ Heat Up นะครับ ให้กับตัวเอง ซึ่ง Heat Up ก็คือ Ability ที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ให้กับตัวเองปานกลาง มีผล ห้า มีผล <coughs> ขออภัยครับ มีผล ห้า ครั้งต่อการต่อสู้นะครับ และใน turn คู่นะครับ ก็จะทำการเพิ่ม Defense Up ให้กับตัวเองปานกลางนะครับ ซึ่งมีผล ห้า ครั้งต่อการต่อสู้เช่นกันนะครับ ซึ่งทั้ง Heat Up และ Defense Up นั้นจะมีผลตลอดการต่อสู้นะครับ ไม่มี คือถ้ายังไม่จบการต่อสู้ก็ยังไม่หมด หรือว่าจะไม่สามารถถูกล้าง debuff ด้วยใดๆได้นะครับ ซึ่งตัวละครมิสตี้นี้ก็มีความโดดเด่นทางด้านการ buff ตัวเองนะครับ ถึงจะไม่มีใคร buff ก็ buff ตัวเองนะครับ ก็จะแข็งแกร่งค่อนข้างมากนะครับ แต่ข้อเสียก็คือไม่มีท่าวนนะครับ ก็มีเอ่อถึงจะมีอีกร่างหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่มีท่าวนอยู่ดีนะครับ ไม่สามารถวนขึ้นมาเป็นเอ่อเพื่อจะใช้ท่า Falling Star นะครับ หรือจะวนกลับมาใช้ Big Bang Star ด้วยท่าโจมตีที่ หนึ่ง ได้นะครับ เพราะอีกร่างหนึ่งก็เป็นท่าที่ใช้ บี พี สี่ นะครับ ก็จะไม่สามารถวนท่าต่างๆได้ ถึงตัว ability นั้นจะมีการบวก บี พี หนึ่ง ก็ตาม ก็จะวนได้แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ ข้อเสียจะอยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งก็ต้องดูต่อไปว่าทางตัวเกมจะออกตัวละครมิสตี้ขึ้นมาเพิ่มอีกหรือไม่นะครับผม อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับสำหรับตัวละครมิสตี้ ต่อไปผมจะพูดถึงตัวละครตัวที่สองก็คือกุสตาฟอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วกุสตาฟ เอ่อ กุสตาฟในร่างนี้ก็เป็นร่าง เอส เอส ในร่างที่ ห้า นะครับ ซึ่งถ้านับเป็นร่าง Limited ก็จะเป็นร่างที่ สี่ นะครับผม โดยที่ตัวละครกุสตาฟนั้นในร่างนี้จะมีค่า break status ห้าสิบ ดังต่อไปนี้นะครับ ค่า Attack อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังแม่นยำ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่า speed บวก แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าพลังเวทอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันเวท เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความรัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าเสน่ห์อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปจะพูดถึงท่าโจมตีต่างๆนะครับ ท่าโจมตีท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าโจมตีระยะใกล้ทางตรงประเภทฟันนะครับ บี พี สี่ ลดได้หนึ่งเหลือสาม เป็นท่าแรง สี่ นะครับ เมื่อใช้แล้วก็จะติด เอ่อ ท่าที่สามารถป้องกันนะครับ สามารถ deflect นะครับ สามารถ deflect damage นะครับ ลด damage ท่าประเภทเวทมนต์นะครับ สูงมากนะครับ ลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถลดให้ให้ได้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น ability ที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตี ทั้งกลุ่มประเภทฟันนะครับ rank สี่ บี พี เจ็ด ลดได้สองเหลือห้า แล้วก็ท่าสุดท้ายเป็นท่า rank S นะครับ บี พี สิบเอ็ด ลดได้สามเหลือแปดนะครับ เมื่อใช้แล้วก็จะส่งผล ป้องกัน damage ประเภทเวทมนต์นะครับ มีผลสอง turn ซึ่งป้องกันได้สูงนะครับ ก็ป้องกันได้สูงนั้นจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวละครกุสตาฟนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึง ability นะครับ ability ที่หนึ่งนะครับ High Guardian นะครับ ก็คือเมื่อเมื่อเพื่อนๆหรือสมาชิกในปาร์ตี้ถูกโจมตีมีโอกาสสูงที่จะไปรับ damage แทนเพื่อนๆ โอกาสสำเร็จอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถลด damage ได้สูงสุดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ability ที่สอง เมื่อถูกโจม เอ่อ เมื่อโจมตีฟื้นฟูจะฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวเองเล็กน้อย แล้วก็บวก บี พี ให้กับตัวเองบวกหนึ่ง ability ที่สาม Protect High Tension เมื่อถูก เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงมาก และเมื่อถูกโจมตีลด พลังโจมตีของศัตรูลงสูงมากเช่นกันนะครับ สำหรับตัวละครกุสตาฟนั้น ในกิมมิคร่างนี้นะครับ ก็จะมีข้อดีจุดเด่นตรงที่ว่ามีท่าโจมตีที่สามารถกัน damage จากท่าเวทมนต์ของศัตรูได้สูงมากนั่นเองนะครับ และท่าที่สามนะครับ ก็ยังสามารถ ช่วยเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับ ลด damage จากพลังโจมตีของศัตรูได้ถึงสอง turn นะครับ ซึ่งเป็นท่า rank S นะครับ ก็เป็นท่าที่ดีเลยทีเดียวลด damage ได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ท่าดาบเหล็ก กุสตาฟท่า rank S นะครับผมก็ก็ถือว่า สามารถนำท่านี้ไปประยุกต์ใช้ต่อสู้กับบอสได้นะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกนะครับ ยุคนี้มันเป็นยุคของตัวละครเวทมนต์ยังไม่ใช่ยุคของตัวละครสายดาบ แต่ถ้าสามารถ เอามาประยุกต์ mechanic ใช้ได้ก็ถือว่า เป็นตัวละครที่ดีทีเดียว นะครับสำหรับตัวละครกุสตาฟ สาย Defender ดาบใหญ่ในร่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงตัวละครตัวสุดท้ายในแบนเนอร์นี้นะครับ เป็นตัวละครที่ อาจจะมีคนบางกลุ่มบางท่านหรือแฟนแฟนตัวยงของตัวละครโยฮันรอคอยอยู่นะครับ ก็คือตัวละครโยฮันนั่นเองนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวละครโยฮันนั้นได้ออกเป็น ร่าง Pick Up นะครับที่อยู่ใน กาจาทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเป็นสายดาบตัวนี้ก็จะออกมาเป็นร่างสายหมัดนะครับ โดยที่ตัวละครโยฮันนะครับในร่างนี้ก็ จะมีค่า break status ห้าสิบ ดังต่อไปนี้นะครับ ค่า Attack อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกัน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าพลังแม่นยำ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลัง speed หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเวทมนต์ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันเวท แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความรัก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ค่า เสน่ห์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงท่าโจมตีนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าโจมตี ประเภททุบระยะใกล้ทางตรงนะครับ จะลดค่าพลังป้องกันของศัตรูน้อยนะครับ ท่าที่สองนะครับ Mirage Kick เป็นท่าโจมตี ทั้งกลุ่มนะครับ มีผลที่จะลดค่าพลังโจมตีของศัตรูลงเล็กน้อยนะครับ เป็นท่าประเภททุบ ใช้ บี พี เอ่อ บี พี สาม นะครับ เป็นท่าที่อัปเกรดแล้วนั่นเอง ส่วนท่าที่สามนะครับ เป็นท่าแรง โฟร์ เอส นะครับ เป็นท่า เอ่อ บี พี สิบสาม ลดได้สามเหลือสิบ และทุกครั้งที่ใช้จะใช้ แอล พี หนึ่ง นะครับ ดังนั้นหนึ่งไฟใช้ได้แค่ห้าครั้งเท่านั้นสำหรับท่าคามุยนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงตัว ability นะครับ อ่า ability ที่หนึ่งนะครับ เมื่อทำการ turn นะครับ จะเพิ่มค่าพลังโจมตีแล้วก็ค่า speed น้อย รวมไปถึงบวก บี พี ให้กับตัวเองบวกหนึ่ง ability ที่สองนะครับ เมื่อทำการ turn จะติด status Heat Up มีการเพิ่มพลังโจมตีสูง ต่อห้าการต่อห้าเอ่อห้าครั้งต่อการต่อสู้ มีผล ที่เราจะเพิ่มพลังโจมตีได้สูงถึง ห้า ครั้งตลอดการต่อสู้นะครับ แค่ ห้า ครั้งเท่านั้น รวมไปถึงทุกครั้งที่ติดสถานะ Heat Up นะครับ ก็จะติดสถานะพิษให้กับตัวเองนะครับ มีผล สี่ turn นะครับ ผมก็ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นข้อเสียอยู่ระดับหนึ่ง และ ability ที่สามนะครับ Tension Up วี ไอ เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีมหาศาลนะครับ สำหรับตัวละครโยฮันนั้นก็ ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือ มีท่าแรง โฟร์ เอส นะครับ แต่ข้อเสียก็คือใช้ได้แค่ ห้า ครั้งนะครับ เพราะว่า มันติดที่ใช้ แอล พี หนึ่ง ทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้ท่าวนได้ ซึ่งท่าวนก็จะเป็นท่าโจมตี บี พี ศูนย์ นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีร่างที่เป็นร่างดาบก็สามารถเอาท่า เอส เอส ร่างดาบมาใช้แทนท่า คามุยได้นะครับ ส่วนท่าคามุยนั้นก็ดีนะครับ แต่ใช้ได้แค่ ห้า ครั้ง เป็นข้อจำกัดอยู่พอสมควร ส่วนข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ห้า turn นะครับ จะติดพิษให้กับตัวเอง ห้า turn เลยนะครับ ก็ถ้าหากมีศัตรูที่ทำ damage ได้เยอะๆ ก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่พอสมควร แต่ว่าถ้าหากมีตัวละครที่มี ability ล้างสถานะได้ก็น่าจะกลบข้อเสียของ ability ที่สองของตัวละครโยฮันไปได้นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมี Tension Up หก ด้วยนะครับผม โห พลังโจมตีสูงมากเลย แต่ข้อเสียก็คือมันก็ล้างๆกันนะครับ มันเกมเขาออกแบบมาในลักษณะว่าไม่ให้ตัวละครตัวหนึ่งดีไปซะหมดทุกอย่าง มันก็ต้องมีข้อเสียบ้างนะครับ เราก็มองแต่ข้อดีไว้ก่อน เราจะมีความสุขในการใช้ตัวละครนะครับ ครับผมและนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดนะครับในแบนเนอร์ ยู ดี เอ็กซ์ Saga Frontier สอง ครบรอบวันวางจำหน่าย episode Misty นะครับ ครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย